สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทไกด์แพทตัวจริงเสียงจริงค่ะสำหรับการเข้าชมคลิปนี้ค่ะ เรามารู้จักผ้าไหมลายราชวัตรซึ่งเป็นผ้าไหมลายโบราณที่จังหวัดสุรินทร์มีการทอสี่ตะกอทอยกดอก ทอสลับทีละ2ตะกอก็คือ จะทำให้ผ้าเด่นมีลายยก มีให้เห็นทั้งสองด้าน หน้าหลังจึงเหมือนกัน ทั้งสองด้านจะมีความสวยงาม เพราะว่าทอยกดอกเป็นลาย มีลวดลายที่เด่น เป็นลายตารางเล็ก เรียงสลับกันไปตามหน้ากว้างของผ้า ย้อมสีเคมีหรือว่าย้อมสีธรรมชาติแล้วแต่ผู้ทอ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะย้อมที่สะดวกของคนทอคือย้อมเคมี ซึ่งตอนนี้ในคลิปมีให้ชม4สีเลยค่ะ นี้จะเป็นแบบที่1ค่ะ สีจะออกเป็น มีเจาะมีเจือยที่สวยงาม สีผืนนี้ที่จะนำมาให้ชมนี้ เจือยแต่ละผืนไม่เหมือนกัน ตรงนี้ค่ะจะให้ชมค่ะ สีสำหรับในการถ่ายทำอาจจะดูไม่เหมือน 100% เนื่องจากว่าโดนแสงกระทบค่ะ นี่จะเป็นผืนที่2ค่ะ เพราะว่าการชมผ้าไหมลายราชวัตรเนี่ยต้องชมเองเห็นเองจึงจะรู้ว่าชอบแบบไหน ตรงลายตารางเห็นไหมคะ ก็จะแตกต่างกัน และก็เจือยก็จะแตกต่างกันสำหรับนี้ผืนที่3ค่ะ สวยไหมคะ กว่าจะทอได้เป็นสีตะกอ แล้วทอทีละ2ตะกอ สลับไปสลับมานี่คือสีจริงของเบอร์3และการนี่ค่ะเบอร์4เบอร์4นี่สวยค่ะ แพทชมแล้ว ถ้าใครสนใจเนี่ยแพทแนะนำเบอร์4นี้เลยค่ะสำหรับคุณแม่ป้าๆที่อยากได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วสุภาพแล้วก็โดดเด่นตรงสีม่วงค่ะ นี่คือสีจริงค่ะ ถ้าสนใจนะคะ พอดีว่าแพทย์อยากจะช่วยเหลือค่ะ ให้ชมเป็นความรู้ ถ้าสนใจพื้นไหมสีผ้าไหมเนี่ยเป็นสีน้ำตาล แต่ว่าลายตารางยกดอกเนี่ยค่ะ แต่ละ 3-4 ดอกเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยากได้สีต้องการเนี่ยต้องมาชมเอง แต่ว่าถ้าอยากได้แล้วมาไม่ได้นะคะ แพทย์อำนวยความสะดวกให้เลยค่ะสำหรับสีผืนนี้ แต่แนะนำคือผืนที่4สวยมากค่ะ 1,850 บาท ส่งถึงบ้านเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยค่ะ 0812571709